พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหลังจากที่ชุดสืบสวนจับกุมตัวลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวันรัตนะคะอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรได้ซึ่งมีเรื่องราวของการยักยอกเงินวัดเกือบ200ล้านไปใช้ส่วนตัวล่าสุดค่ะตำรวจแจ้ง4ข้อหาเพิ่มเติมแต่ว่าเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธ ความคืบหน้าคดีการยักยอกเงินจากบัญชีของวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสาขาหลังจากที่สมเด็จพระวันรัตอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรมรณภาพไปเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็นำเงินจำนวนนี้ไปใช้ส่วนตัวซึ่งเป็นเงินจำนวนมากนะคะกระทั่งนำไปสู่การจับกุมตัวนายเนยลูกศิษย์คนสนิทของสมเด็จพระวันรัตแต่ก็ยังให้การปฏิเสธตลอดเวลาค่ะมีการปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยอ้างกับชุดสืบสวนบอกว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นเงินที่สมเด็จพระวันรัตมอบให้ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวไม่ได้ฉ้อโกงมาแต่อย่างใดแต่ก็ขัดกับหลักฐานของทางวัดค่ะที่มอบให้กับตำรวจชัดเจนว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเพราะว่าเป็นเงินที่ถูกโอนจากบัญชีของวัดเข้าบัญชีส่วนตัวของนายเนยโดยตำรวจได้มีการแจ้งดำเนินคดี4ข้อหานะคะก็จะมีทั้งข้อหาฉ้อโกงลักทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์แล้วก็ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและฟอกเงินซึ่งขณะนี้ชุดสืบสวนกองปราบปรามกำลังสอบสวนขยายผลเกี่ยวกับทรัพย์สินของนายเนยร่วมกับปปง.เพื่อนำทรัพย์สินมาคืนให้วัดนะคะ
ยักยอกไปนี่จำนวนไม่น้อยนะครับจากข้อมูลบอกเกือบ200
ค่ะ
ล้านนะฮะเอาไปใช้ส่วนตัวนะ
ค่ะ
สำหรับคดีนี้คุณผู้ชมครับต้องย้อนไปเนี่ยมันเริ่มขึ้นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองครับปี 64เนี่ยฮะ
ค่ะ
ตัวนายเนยคนนี้เนี่ยเขาออกอุบายครับ ใช้อุบายหลอกให้สมเด็จพระวันรัตเนี่ยให้ท่านลงลายมือชื่อในใบถอนเงิน
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปเขียนจำนวนเงินตามที่ตนเองนี่ต้องการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำไปแสดงต่อพนักงานธนาคารเพื่อถอนเงินออกมาจากบัญชีเงินฝากของวัดนะครับเป็นบัญชีเงินฝากของวัดชิรธรรมารามจังหวัดอยุธยาครับ จนกระทั่งเมื่อต้นเดือนมกราคมปี65นะฮะ มกราคมที่ผ่านมานายเนยก็ยังคงใช้อุบายเดิมเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
แต่ครั้งนี้มอบหมายให้ผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระวันรัตอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ไปถอนเงินออกจากบัญชีแล้วก็ทำธุรกรรมเป็นการซื้อแคชเชียร์เช็คมาแล้วก็แคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายระบุเป็นชื่อของนายเนย
อืมที่
วิธีการแตกต่างกันไปจากครั้งแรกแต่ทำมาตั้งแต่พฤศจิกายนปี64 มาอีกทีหนึ่งก็มกราคม65นี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าสมเด็จพระวันรัตได้เปิดบัญชีเงินฝากส่วนตัวแล้วก็บัญชีที่เกี่ยวข้องกับวัดหลายบัญชีนะคะโดยมีนายเนยเป็นผู้นำสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของอดีตเจ้าอาวาสไปแจ้งขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลค่ะโดยเฉพาะข้อมูลโทรศัพท์ที่จะใช้ทำธุรกรรมมาเป็นโทรศัพท์ของตัวเองเปลี่ยนจากข้อมูลมาเป็นเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะคะเพื่อโอนเงินจากบัญชีต่างๆมายังบัญชีเงินฝากของตนซึ่งก็เป็นเหตุให้วัดวชิรธรรมารามได้รับความเสียหายประมาณ80ล้านบาทค่ะ ส่วนวัดบวรนิเวศวิหารได้รับความเสียหายประมาณ110ล้านบาทรวมความเสียหายของทั้งสองวัดประมาณ190ล้านบาทถือว่าสูงทีเดียว
ครับ
ซึ่งล่าสุดวัดบวรนิเวศวิหารก็มีการแถลงการนะคะบอกว่ามีการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็บัญชีของวัดรวมถึงวัดอื่นๆที่อยู่ในความดูแลพบหลักฐานว่ามีบุคคลกระทำความผิดโดยนำทรัพย์สินของวัดไปเป็นของตนเองจึงมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาค่ะ
ครับ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับแต่ว่าเจ้าตัวยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ปฏิเสธ ค่ะ
ยังยืนยันว่าไม่ได้ยักยอกนะฮะ